สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหวยรัฐบาลนะครับหวยรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2568 นะครับ ครับหวยรัฐบาลนะงวดนี้มา live สดให้ชมนะ แบบไม่ได้ live สดนานแล้ว ลืม <laughs> วิธี live สดเลย <laughs> มันไม่ค่อยจะเวลาไม่ค่อยจะเอื้อเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยนะครับ เป็นรายการถ่ายทอดสดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์มาก็ได้นะครับสวัสดีทักทายกันก็ได้นะสำหรับการ live สดนะ ก็จะเปิดช่องให้สมาชิกคอมเมนต์มาได้ด้วยนะครับประมาณนี้นะ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับกดรูปหัวใจที่เป็นอยู่ข้างล่างสีแดงก็ได้นะสวัสดีครับคุณ คิดถึงครับคิดถึงนะ แมงหมี่เหรอชื่อแมงหมี่ใช่ไหมสีสุกเนาะ ขอบพระคุณมากๆนะครับที่แวะเข้ามาทักทายนะ ใครไม่ว่างก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวก็จะอัพคลิปลงแล้วประมาณนี้ ถ่ายทอดสดก็ คิดถึงทุกๆคนนะเพราะว่าอาจารย์ถ่ายไอ้ปิดช่องคอมเมนต์ไว้ไม่ให้เขามาคอมเมนต์รบกวนไงก็เลยห่างหายกันเลยเนาะไม่ได้ทักทายกันนะครับประมาณนี้แต่สำหรับคลิปนี้จะเปิดช่องให้คอมเมนต์อยู่นะเปิดช่องไว้ให้คอมเมนต์อยู่ใครคิดถึงใครอะไรก็ ใครอยากได้อะไรใครอยากมีปัญหาอยากให้ทำนู่นทำนี่ก็เขียนคอมเมนต์มาได้นะครับประมาณนี้นะ เรามาพูดถึงเรื่องหวยรัฐบาลกันดีกว่านะครับประมาณนี้นะครับและคราวนี้งวดที่แล้วเข้าแบบจังๆเลยเนาะเข้าเด่นหมดเลยนะครับประมาณนี้ขอ3ตัวตรงเหรอ <laughs> อาจารย์จะให้2ตัวบนกันแล้วกันนะแล้วหาเด่นร้อยมาใส่กันแล้วกันเดี๋ยวจะดูเด่นร้อยให้นะเผื่อประมาณนี้นะครับ เราก็มาเริ่มชมกันเลยดีกว่าเพราะว่ามันค่อนข้างจะ ยาวเยอะด้วยนะครับประมาณนี้นะครับก็8 นาทีกว่าๆเนี่ยเรามาเริ่มชมกันเลยเนาะ ครับ เดี๋ยวเอาคนลงไปอีกก่อน เดี๋ยวเอาดนตรีลงอีกหน่อย เพราะว่ามันอาจจะเสียงดังเกินไปเริ่มจดเริ่มชมกันเลยนะวันที่1นะครับ มองเห็นไหม อันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้นะ อันนี้ก็ไม่เกี่ยวนะครับ เริ่มกันเลยนะ1 มิถุนายน 2568 นะครับ2ตัวบนล่างนะครับเนี่ยเริ่มจดเลยนะครับตามนี้นะ เด่นหวยรัฐบาลวันที่1 มิถุนายน 2560 เด่นนี่ก็จะเดินดีอยู่นะครับเดินดีนะขอให้เลือกเอานะครับขออาจารย์ขอเลือกที่6กับ7นะ บนนะครับวิ่งรูดบนนะครับเดี๋ยวจะจับคู่ให้ดูนะอันไหนเลขไหนชุดไหนที่อาจารย์จับคู่ออกมามันมาตรงกับเลขดับนะก็ให้เบาๆนะครับถ้ามันมาตรงกับเลขดับนะ ประมาณนี้นะครับอาจจะจับคู่ให้ค่ะนี้ เน้นที่6กับ7นะครับ เน้นที่6กับ7นะครับฟันที่6นะ6 1 6 2 6 3 6 4 6 5ระวังมัน6 6นะระวัง6 6นะครับ ใส่ต่อกันเลยก็แล้วกันเพราะว่า มันจะยาวอยู่ประมาณนี้ส่วน7นะครับก็1 7 7 1 2 7 7 2 3 7 7 3 4 7 7 4 5 7 7 5นะครับ ชอบที่6นะอาจารย์ขอฟันที่6แล้วกันนะ ส่วนใครชอบ7ก็จัดไปนะครับประมาณนี้ ครับ ขีดเส้นใต้ไว้หน่อยนะครับ ครับอันนี้คือบนนะเดี๋ยวรอก่อนนะจะหาหลักร้อยมาให้นะครับ อันนี้ดับนะครับดับเจ้าเดิมที่จับที่ดับประจำนะ เลขดับของอาจารย์ไม่ได้คำนวณงวดนี้เอาของเจ้าเดิมนี้มากันแล้วกันรู้สึกว่าดับแม่นดีเหมือนกันนะครับเลขดับบนนะเนี่ยเฉพาะบนนะครับดับบนนะ ดับบนก็จะมี3003นะไม่มาเลย33ก็ไม่มา3443อันนี้มันมาตรงกับบนเนี่ย3663นะเนี่ยให้เบาๆนะครับมันมาตรงกับบนเนี่ย3663นะ3993ดับบนนะครับ4994นะ6006 3663โอ้ดับทั้งบนดับทั้งไปทั้งกลับเลยอันนี้6446ก็ดับนะกันนะเนี่ยสรุปแล้ว ดับ6364นะก็จะเหลือ61 62 65นะ แล้วก็66ดับนะ6996ก็ดับนะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือดับนะครับส่วนใครชอบ7นะครับใครชอบ7ก็ให้มองที่7ดูนะ มองที่7ดูนะครับเผื่อชอบนะครับ อันนี้คือบนนะครับ ส่วนเลขดับล่าง ส่วนเลขดับล่างไม่ได้คิดนะไม่ได้คิด ดับไม่ได้คิดอ้าวมาจับคู่ล่างที่คราวนี้ล่าง5กับ6นะ5กับ6ก็จะเป็น05นะครับ50นะ15 51นะ15 51 25 52 35 53 45 54นะ อีกตัวหนึ่ง6ก็คือ0660 1661 2662 3663 4664นะครับ ขอเน้นที่6นะอันนี้นะเน้นที่6 6 6เน้น6บนล่างเลยนะเนี่ย ส่วนอันนี้ใครชอบก็จัดไปนะครับ5นะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูอันนี้อีกทีหนึ่ง คราวนี้แต้มล่างเนาะแต้มล่างมันมี3 4 5 6 9นะแต้มล่างนะ3 4 5 6 9ขอเน้นที่แต้ม6นะ6นะ ถ้าแต้มที่6ก็ฟันตัวเดียวเลยล่ะ0660นะนี่นะ กับ1551นะ นี่1551นะครับเด่นนะ1551นะครับประมาณนี้นะครับ ส่วนแต้มบนมีไหมเดี๋ยวดูก่อน แต้มบนนี่มันมี6 7 8 6 2เด่นนะครับแต้มบนนะ62เด่นนะขีดเส้น ขีดทำยังไง เอาสีแดงใส่เนาะ62เด่นนะ9 6 3ก็63มันเลขดับอ่ะ64 มันเป็นเลขดับ6 5 5กับ6เป็น1เด่นที่6 2นะ1 7 8อันนี้ก็เด่นนะ ตัวสีแดงคือเด่นนะ7 8 9 9แต้มก็เด่นนะ เดี๋ยวจะมาวงให้ทีหลังนะ7กับ3บวกกันเป็น10 10แต้ม10แต้มก็เด่นเนี่ย เอา เดี๋ยว10แต้มก็เด่นนะ10แต้มเด่นนะ7 8 9 10 11 4 7ไม่เด่น5กับ7เป็น2 2ก็ไม่เด่นนะตัวสีแดงคือเด่นนะครับเด่นบนนะ6 2 1 7 2 7 3 7นะครับ ส่วนข้างล่าง6แต้มนี่มีเด่นตัวเดียวก็คือ06นะเด่นนะครับกับ15เด่นนะครับ15เด่นนะ ครับตามนี้นะครับ อันนี้คือเด่นนะ อ่ะ ลองจดเอาก่อนนะ มองเห็นไหม มองเห็นชัดไหมเนี่ย ชัดขึ้นอยู่นะ6 2 1 7 2 7 3 7นะครับเด่นนะ เดี๋ยวจะลองวงกลมให้ก่อนนะ62เด่นนะครับ62เด่นนะ17กับ27 37เด่นนะครับเด่นบนนะ ส่วนเด่นก็อยู่ตรงนี้6กับ7ขอชอบที่6แล้วกันส่วนล่างนี่1551กับ0660นะ ที่เหลือนอกนั้นเป็นตัวรองนะครับประมาณนี้นะครับ เด่นนะครับ ครับตามนี้เลยนะครับ ส่วนเลขดับเนี่ยดับบนนะครับนี่นะดับบนก็ให้เอาไปพิจารณาอยู่ถ้าเกิดใครได้เลขอะไรมาที่ดังๆที่อะไรๆสารพัดอย่างที่เขาว่ามันต้องมาเนี่ยให้มาดูใส่ในนี้นะครับถ้ามันตรงในนี้ก็ค่อนข้างจะเบาๆก็แล้วกันนะครับอันนี้คือเลขดับนะ ดับบนมันก็แม่นเหมือนกันนะเป็นของเจ้าอื่นไปจกเขามาก็ขอให้เขาโชคดีมีความสุขขอให้เขาเจ้าของเลขดับเจ้านี้ถูกรางวัลที่หนึ่งก็แล้วกัน แต่มีข้อแม้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วต้องมาลงเลขดับให้เราดูตลอดนะไม่ใช่ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วรวยแล้วเลิกนะ ฝากข่าวด้วย ผ่านนี้จดแล้วยังเดี๋ยวอาจารย์จะก๊อปไว้ก่อน ก๊อปไปแล้ว ถ้าลบออกมันก็จะหายไง ประมาณนี้นะครับ จดได้ยังครับจดเอานะคราวนี้ แคปหน้าจอไปเลยก็ได้เพราะว่ามันจะมีแค่นี้ส่วนหลักร้อยเหรอหลักร้อยเดี๋ยวก่อน หลักร้อยจะหาหลักร้อยให้เพราะว่า ก็ไปหาเจ้าอื่นเหมือนกันแหละ หลักร้อยเดี๋ยว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งไปจกเขาก่อน ไปจกหลักร้อยมาก่อน มองเห็นอยู่นั่นน่ะเนาะ อาจารย์ก็ไปจกเขามาเหมือนกันแหละ หลักร้อยเขาอยู่ตรงนี้นะของเขาก็แม่นเหมือนกันนะ หลักร้อยเขาก็จะเป็นที่ หลักร้อยเขามี90456นะ90456นะครับเดี๋ยวจดไว้ ร้อย90456ไหนอยู่ไหนอะคะนี่ หลักร้อยของเขานะมีร้อยบนนะ ใส่ตรงนี้แล้วกันเนาะ ร้อย เอา ร้อย90เอา90456นะหลักร้อย ถ้าจะให้เลือกก็คงจะเลือกที่4กับ0นะ ชอบที่4กับ0นะครับหลักร้อยนะ062อย่างเงี้ยนะเอาไปใส่นะครับ062นะ กับ462อย่างเงี้ยนะ0 0 6 0 1 7 4 1 7 0 2 7 4 2 7 0 3 7 4 3 7นะครับหลักร้อยนะตามนี้นะครับตามนี้นะครับ โอเคนะครับกี่นาทีแล้วโอ้14นาทีแล้วไม่เป็นไรใครดูไม่ทันก็เอามือแปะวิดีโอพักไว้นะครับหยุดแล้วก็แคปหน้าจอเอานะครับตามนี้ก็แล้วกันนะครับมัน15นาทีแล้ว ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีแล้วกันนะครับใครดูไม่ทันก็เข้ามาดูทีหลังเดี๋ยวก็จะอัพคลิปลงนะก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีเฮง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 นะครับ ตามนี้ก็แล้วกันนะครับโชคดีโชคดีนะ ขอบพระคุณมากๆนะครับ สวัสดีนะครับขอบคุณนะครับคุณศรีสุขนะครับสวัสดีครับเรียกชื่อผิดก็ขออภัยด้วยเป็นภาษาอังกฤษนะครับโชคดีโชคดีครับครับ